มาดูกำลังอัดนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมตั้งไว้ขอไม่เกิน180ถ้า180ก็ยังพอได้ เดี๋ยวมาวัดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ แล้วก็ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ วันนี้เรามาฟังเสียงเครื่อง เวฟ125 ปาวาเนียวีดีนะครับปี 2020นะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับ แต่ลูกค้ามาเปลี่ยนไซโล นะครับ ก็ คันนี้ทำอะไรนะครับ ก็จาก ตอนที่แล้วนะครับ ก็คือกำลังอัดเยอะเกินนะครับ แล้วก็ทำให้ร่องแหวนแตกนะครับ ก็อันนี้ผมก็เปลี่ยนลูกนะครับ ใช้ลูกไมตอน X นะครับ ก็ แบบนี้นะครับ ลูก56นะครับ อันนี้ผมโฆษณาให้แล้วนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็ ขอ สปอนเซอร์สักหน่อยก็ยังดีนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ใจดีได้มาเห็นนะครับ ก็ขอสปอนเซอร์ จากไมตอน X ให้หน่อยนะครับ วันนี้ผมก็ ลง โปรโมทให้แล้วนะครับ ใช้ดีนะครับ ลูกแข็งดีนะครับ บังเอิญ อันนี้ของผมมันกำลังอัดมันเยอะเกินนะครับ มันก็เลย ร่องแหวนแตก ก็ มาฟังเสียงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า มาดูกำลังอัดนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ผมตั้งไว้ขอไม่เกิน180ถ้า180ก็ยังพอได้ เดี๋ยวมาวัดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ แต่ผมจะเป็นอย่างนี้ต้องหาคนมาช่วยก่อน จะหาคนมาช่วยสตาร์ทรถแล้วก็เดี๋ยวผมจะ วัดให้ดูนะครับ กำลังอัดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถอดหัวเทียนออกนะครับ อันนี้ผมใช้หัวเทียนโซนิกนะครับ เพราะมันผมใช้ลูกทรงเชียร์นะครับ ผมจะใช้หัวเทียนโซนิกนะครับ ใช้หัวเทียนเดิม ไม่รู้ว่าได้ไหมนะครับ ผมยังไม่ลองไม่เคยลองเนาะเพราะคราวที่แล้วผมใส่ลูก54ไปแล้วหัวเทียนมัน หัวลูกมันสะกิดหัวเทียนเนาะ โอ้สี ถือว่าสีสวยนะว่าสีได้อยู่นะครับ ก็ มาดูนะครับว่า วัดกำลังอัดแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ เอามาดู
ไป
โอเคคน
ร้อยเท่าไหร่180
เกือบ180อ่ะ170กว่าโอเค
นี่ <laughs> ทำไมรู้
โอเค
ใครบอกว่าโอเค
ฮะ
ใครบอกว่าโอเค
ได้คือวันนั้นอ่ะ ขนาดมันร่วงแล้วยัง190เลยแสดงว่ามันต้อง200กว่า
นี่โอเคตัวเองเนี่ยนะ
ถือว่าโอเค
โอเคตัวเองก็มีนะครับ สุดยอดแล้วคนนี้ นั่นแหละขันไปขันมาเกลียวรูดซะเนี่ย
ทำไม
ก็ต้องขันหัวเทียนเอามือขันหัวเทียนเข้าไปก่อนแล้วค่อยใช้บล็อก
ไม่คิดหรอกได้
เดี๋ยวเกลียวรูดมางานเข้า
นะ เห็นไหม มันมีจังหวะของมันเราต้องดูจังหวะให้ดี นะ เนี่ยเห็นไหม นะ เนี่ยมันต้องดูจังหวะด้วย
แม่นฝืดแต่ละ
ผมมันจะสุดแล้วเนาะ
อ๋อ
จะเอาจะกาจะเอาแบบจับผิดกันให้ได้เลยว่างั้นเชียว
เฮีย
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อันนี้ผมใช้หัวเทียนโซนิกนะ
โอเค
ถ้าใช้หัวเทียนเดิมได้ไหมช่างชาจากประสบการณ์10
ไม่ได้ดอก
กว่าปี
หัวเขกปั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 ก
ติดชึงเลยเนี่ย
อ่ะ
ถือว่าโอเคนะ ได้ไหม โอเคนะครับ
ติดถึงตอนนี้ติดถึงละ
ติดชึงไปเรื่อยชึงอ่ะก็กำลังอัดก็ได้เกือบ180นะก็ ใกล้180ก็ตีไป180เลยนะครับ อ่ะ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์นะครับก็180ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับเติมแก๊สโซฮอล์95นะครับ แต่ถ้าเกิน200ขึ้นก็ต้องเป็น E85 แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูก56นะครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ รับข่าวสารใหม่ๆคลิปที่ผมเอาลงใหม่ๆนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ